โอเคเขาลาโอเค ว่า โอเค คะ แอนสิ ของแอนโอเคเพราะว่ามันร้อนแต่ว่ามันมันหาบ้างอืม เออ นั่นน่ะสิใช่ ไม่หรอกเดี๋ยวมันจะเอาที่สุด นี่พันตัวอยู่เนี่ย
ขยับขึ้นหน่อยขยับขึ้น
อ๋อค่ะ ค่ะ
กูไม่ได้ยิน
ไม่รู้เลยให้พี่เขียนดูเอา เราจะเลื่อนโต๊ะข้างล่างไหมไม่ต้องเห็นก็เลื่อนโต๊ะนี้เข้ามา เนี่ยเดี๋ยวเราวางไว้ให้ตรงนี้ ก็มากรอกเข้ามา
อือหือ
นะ ใช้ยังไงพี่เหมียว
เปิดปุ่ม
ใส่เข้าไปในกระเป๋าเลยได้ไหมกลัวหล่น
ต้องไหม
หรือว่ามันต้อง
เอาให้ใกล้ปาก
โอเคไหม อันนี้ก็ วางไว้ฮะ หรือ
ใส่กระเป๋าก็ได้
เสียบใส่ได้นะโอเค
เขาบอกว่าเขาจะพาคุณไป
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ตลาดนัดธรรมชาติฐานธรรมพระรามเก้านะคะ เดี๋ยวเราลองเทสเสียงกันด้วยนะคะ เสียงดังฟังชัดไหมคะ แล้วก็ดูจากที่ไหนกันบ้าง ทักทายกันได้นะคะ อันนี้ดูมีคุณบัวรองเข้ามาแล้วนะคะ ทักทายกันสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ แต่ละท่านดูจากที่ไหนบ้างบอกกันได้ แล้วก็เสียงดังฟังชัดดีไหมบอกได้นะคะ
เรียกมาเลยเรียกมาเลย
ได้ยินเสียงกันไหมคะได้ได้ยินเสียงกันไหมคะ
สูตรอยู่ตรงนี้นะ
ค่ะ ได้ยินเสียงไหมคะชัดเจนอยู่ไหมคะ
อยากรู้เลยนะว่าจะรู้ จะได้รู้วิธีการทำเนี่ย
ลองเข้า
เออแค่นี้นะว่าใช้เสียงเรียกเยอะมาได้
เดี๋ยวเรากำลังเดี๋ยวเรากำลังจะเริ่มกันแล้วนะคะ อ่าเดี๋ยว ขอเทสหน่อยว่าเสียงดังฟังชัดดีอยู่ไหมนะคะ อ่าชัดเจนนะคะอ่ามีคนบอกมาแล้วโอเค คุณนิทานใช่ไหมคะอ่าสวัสดีค่ะบอกว่าชัดเจนค่ะดีใจจังเยี่ยมเลยเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งค่ะเดี๋ยวหนึ่งนาทีเดี๋ยวเราเริ่มกันนะคะ ชัดค่ะคุณธนิดาอ่าขอบคุณมากเลยค่ะ กดไลค์กดแชร์ได้นะคะเพื่อส่งให้คนที่ไม่ได้มาร่วมกันกับเรานะคะ ไม่ได้อยู่ที่นี่ไม่ได้ไม่ได้ทราบข่าวตรงนี้มาก่อนก็สามารถกดไลค์กดแชร์ส่งให้เขาได้นะคะเดี๋ยวเราจะมาทำเจลล้างมือแอลกอฮอล์ด้วยกันนะคะโดยใส่สมุนไพรเข้าไปด้วยนะเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่ายากง่ายประการใดนะเดี๋ยวคุณแอนครูแอนเราจะมาบอกกันนะคะ เริ่มเลย มาแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสำหรับคนที่อยู่ทางบ้านและคนที่นี่นะคะแล้วก็สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อันนี้เป็นครูแอนนะวันนี้
อืมค่ะ
ครูแอนเอาว่าเป็นมาพามาชวนกันทำนะคะกับเจลแอลกอฮอล์ล้างมือนะคะ
ค่ะ
ซึ่งช่วงนี้เนาะ
มันต้องใช้
วิกฤตโควิดนี่จะเป็นที่ต้องใช้มากๆเดี๋ยวขออนุญาตถอดหน้ากากจะได้ชัดเจนขึ้นนะก็วิกฤตโควิดเนี่ยช่วงนี้เราจะเป็นต้องใช้กันนะไปที่ไหนก็ตาม
อื ม อืม ค่ะ อืม
จะไปเดี๋ยวนี้เดินห้างหรือมากระทั่งตลาดนัดเราหรือที่ไหนก็ตามก็ควรจะมีตัวนี้ไว้เพื่อ่
ใช
สุขอนามัยของเราเองเพื่อป้องกันโรคนะคะที่
อืม ใช
นี้เนี่ยแล้วแล้วเห็นคนอื่นเขาทำกันไปนานแล้วเหมือนกันเพราะว่าจริงๆแล้วตัวนี้ก็เริ่มเริ่มใช้เริ่ม นำมาทำเนี่ยกันนานแล้วช่วงก่อนที่ขาดตลาดด้วยตอนนี้ก็เริ่มแบบมีมากขึ้นแต่ว่าแล้วสิ่งที่เราจะทำตอนนี้แล้วมันจะแตกต่างจากคนอื่นไหมหรือว่ามันจะดีกว่าหรือมันจะยังไงคะ
ใช่ ก็
ครูแอนวันนี้ที่เราจะมาทำกัน
เดี๋ยวตอนแรกๆเนี่ยอันเนี้ยถ้าเกิดว่าลูกที่เคยติดตามในเพจจะเห็นว่าอันสอนไป ตั้งแต่ช่วงต้นๆละ
หมายถึงในเพจของครูแอนเองเพจดี
ตั้งแต่ช่วง แชร์ในอ่าในเพจของดี เอ Food อืม
เอ Foods อ่าค่ะ
เคยสอนทำเจลแอลกอฮอล์ไปแล้วทีหนึ่งแต่ช่วงนั้นอ่ะมันเป็นช่วงที่ พอหลังจากทำเสร็จแล้วมันเป็นหลังจากนั้นมันก็ระบาดอ่ะ คือมันหมายถึงว่ามันระบาดเยอะแล้วเขาก็
อ่า
ของหมด ไม่มีของเลยในใน
ค่ะ ค่ะไม่มีวัตถุดิบในการทำขาดตลาดค่ะ
ใช่ใช่ก็คือของขาดตลาด ช่วงเดือนมีนา
ค่ะ
แล้วก็ตอนปกติอ่ะคือช่วงสูตรที่เคยสอนไปเนี่ยก็จะเป็นสูตรกลางที่หมายถึงว่าอย่างเราเรียนมาเนี่ยเราก็ยังไม่ เรายังไม่พลิกแพลงเรายังไม่เรายังไม่ปรับปรุงเพราะว่าอยากให้คนที่ที่เอาไปใช้อ่ะก็คือเป็นสูตรกลาง
จริงๆแค่มีแค่มีก็แบบโอ้โหหายากแล้วเลยยังไม่ต้องถึงขั้นพลิกแพลงอะไรใดๆค่ะ
เอาไปใช้เลย <laughs> ใช่อืมอ่า ยังไม่พลิกแพลงเพราะว่ายังไม่ได้อืม
แล้วจริงๆแล้วตอนนั้นเหมือนช่วงระบาดใหม่ๆด้วยแล้วก็คือเหมือนกับเราต้องทำตามสูตรเป๊ะไปก่อนเพื่อ
อยากให้คนได้ได้ได้ความรู้ที่มันเป็น
เพื่อสุขอนามัย
เหมือนเหมือนกับที่เราได้มาเป็นเป็นแกนเป็นแกนกลางก่อน
ค่ะ
อือฮึแต่ทีนี้เนี่ย ในส่วนนั้นอ่ะมันก็จะอย่างสมมติว่า เจลแอลกอฮอล์ทั่วไปก็เราจะพูดถึงอันนั้นก็คือมันสูตรของทำเจลแอลกอฮอล์ทั่วไปก็คือมันก็จะมี
ค่ะ
สารที่เป็นเขาเรียกสารฆ่าเชื้อสารฆ่าเชื้อราเชื้อแบคทีเรียเชื้อโรคต่างๆพวกนี้ค่ะก็จะมีใส่เพิ่มมาก็จะเขาเรียกว่าไตรโคซานเราก็จะใส่สารปกติเขาก็จะใส่กันใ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 นสูตรเจลแอลกอฮอล์ล้างมือต่างๆหรือสูตรที่แบบว่าที่เขาเผยแพร่กันทั่วไปก็จะมี หนึ่งก็จะมีแอลกอฮอล์อยู่แล้วแล้วก็จะมีตัวไตรโคซานตัวนี้ใส่เพิ่มเข้ามาด้วยทีนี้ถ้าเราเป็นชาวกสิกรรมธรรมชาติเราก็รู้สึกว่าตัวเนี้ยเราไม่อยากเราไม่อยากได้
ค่ะ
เราไม่อยากได้ตัวที่เป็นไตรโคซาน
มันมีมันมีตัวที่มาทดแทนได้
คือจริงๆถ้าเราพูดถึงว่าตามสูตรที่กรมวิทย์ กรมวิทย์เขา
กำหนดมา
เผยแพร่เนี่ยก็คือประมาณว่าต้องเจ็ดสิบสองไอ้ต้อง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปแอลกอฮอล์
แอลกอฮอล์อ่า
เขาสเปคแค่แอลกอฮอล์ไม่ได้ไม่ไม่ได้สเปคตัวอื่นใช่ไหมคะก็คือสเปคแค่ตัวแอลตัวแอลกอฮอล์ในสูตรเนี่ยมันต้อง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดจะแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็สามารถฆ่าเชื้อได้แล้วไม่ว่าจะเชื้อ เชื้อโรคต่างๆที่ที่เรากำลัง เคร่งเครียดกันเนี่ยมันก็โอเคแล้วมันก็ไม่มีปัญหาอะไรตัวนั้นเราไม่ต้องใส่ก็ได้แต่ว่า
ค่ะ
คือถ้าถามว่าแล้วทำไมทั่วไปก็ต้องใส่มันมันทำให้หนึ่งมันมันจริงๆมันไม่ได้ใส่แต่แค่เจลแอลกอฮอล์นะมันใส่ในหลายๆผลิตภัณฑ์เลย ใน แชมพูสระผมก็ใส่ หรือยาสีฟันก็ใส่อะไรแบบนี้ค่ะก็จะใส่ในหลายๆตัว
ไตรโคซานที่ว่าเนี่ยนะคะที่ว่าเป็นอะไรนะยับยั้งแบคทีเรียถูกไหม
ไตรโคซานใช่ อ่าใช่มันก็จะ
เหมือนเคยได้ยินไตรโคซานยับยั้งแบคทีเรียอ่า
อ่ายับยั้งแบคอ่ายับยั้งแบคทีเรียลดการเจริญเติบโตของเชื้อราเชื้อแบคทีเรียเชื้อโรคต่างๆอะไรแบบนี้ค่ะมันก็จะได้หลายตัวมันก็จะครอบคลุมเชื้อโรคได้เยอะ แต่ว่ามันจริงมันมันก็เหมือนกับเวลาเราถ้าเราทำเจลแอลกอฮอล์มันมีของที่มันเอื้อกันประโยชน์ที่มันเอื้อกันที่มันใช้ทดแทนกันได้
ค่ะ
ในนั้นเพราะว่าจริงๆเราเวลาที่เราถ้าเราได้ฟังข่าวเขาไม่ได้พูดถึงว่าจำเป็นต้องมีไตรโคซานใช่ไหมคะแต่ว่าเจลแอลกอฮอล์มันต้องเจ็ดสิบ